สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกับวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้นำจากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมและจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพักจากพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดนะครับเป็นข้อความที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงบอกกับบรรดาคนที่ติดตามพระองค์และเวลานั้นอาจจะมีผู้นำศาสนาที่พยายามเรียกร้องความชอบธรรมหรือเรียกร้องกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้คนในเวลานั้นที่จะเข้ามาหาพระเจ้าหรือแสวงหาพระเจ้าด้วยกฎเกณฑ์ข้อบังคับหลายอย่างจึงเป็นเหมือนภาระที่คนหนึ่งคนที่จะเข้ามาหาพระเจ้าได้คนหนึ่งคนที่จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักและเป็นเรื่องที่เป็นภาระอย่างมากของผู้นำศาสนาในเวลานั้นที่พยายามกดขี่ข่มเหงด้วยหลักการบางอย่างหรือข้อบังคับบางอย่างดังนั้นพระเยซูจึงบอกกับบรรดาคนที่ติดตามพระองค์ในเวลานั้นว่าบรรดาคนที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพักคำว่าหยุดพักที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้หยุดพักจากการงานแต่พระองค์กำลังหมายความว่าภาระต่างๆที่รู้สึกมันหนักจากผู้นำศาสนาที่พยายามจะให้เขาเหล่านั้นปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากเกินไปของคนในเวลานั้นแต่ว่าเมื่อเขาเข้ามาเชื่อและวางใจในพระองค์และทำตามแบบอย่างของพระองค์เป็นตรงกันข้ามก็ได้ครับเพราะว่าผู้นำศาสนาบางคนในเวลานั้นกระทำกระทำไม่ได้ไม่ได้เต็มไปด้วยความรักความเมตตาไม่ไม่ได้มีความเอื้ออาทรต่อคนในเวลานั้นกระทำเพียงแค่เป็นพิธีหรือกฎเกณฑ์บางอย่างแต่สิ่งที่พระเยซูทรงบอกและให้คนที่ติดตามพระองค์กระทำนั้นพระองค์กระทำด้วยความรักพระองค์กระทำด้วยพระเมตตาของพระองค์การนำมาซึ่งสันติสุขของพระเจ้าการนำมาซึ่งการรักษาให้หายเกิดขึ้นจากพระเมตตาคุณของพระเยซูคริสต์ดังนั้นคนที่ติดตามพระองค์คนที่เอาแอกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแบกไว้และเรียนจากพระองค์จึงกลับกลายเป็นเป้าหมายใหม่ด้านฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อเขาเองจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าและสิ่งที่เขาทำจะทำด้วยความเต็มใจจะทำด้วยความยินดีและความสุขในพระเจ้าต่อไป ดังนั้นให้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับเป็นที่หนุนใจและให้เราตระหนักและเข้าใจมากขึ้น หากว่าใครก็ตามที่กำลังดำเนินชีวิต และรู้สึกว่ามันยากเกินไปที่คนหนึ่งคนจะได้รับการรับรองความชอบธรรมจากพระเจ้าด้วยการประพฤติของตนเอง ด้วยวิถีทางที่เราคิดเองหรือตามผู้นำทางศาสนาต่างๆ ตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆที่ให้ไว้ และดูว่ามันยากเกินไปจนทำให้จิตใจของเรา ไม่ได้หยุดพักกลับกลายเป็นภาระสำหรับเราที่ต้อง แบกหรือต้องทำต่อไป วันนี้พระองค์ได้บอกว่าคนที่ตามพระองค์ คนที่ที่เชื่อในพระองค์ เขาจะได้หยุดพัก เขาจะได้รับการรักษาให้หาย รับความสุขจากพระองค์ ดังนั้นให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจ เพื่อเราเองจะเติบโตกับพระองค์ในทุกๆวันนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านครับ